สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้เราอยู่นอกสถานที่ครับผมก็ผมไปเดินห้างมามันมีความสงสัยครับว่าเราโดนบังคับกินอะไรหลายๆอย่างที่มันเหมือนกันอะอย่างเช่นแบบว่ากาแฟมันก็เหมือนกันเว้ยเลยที่เราไม่รู้ความแตกต่างว่าไอ้เหี้ยอะไรแม่งอร่อยกว่ากันวะหรือว่ารู้นั่นแหละแต่แบบไอ้กาแฟมันก็กาแฟป่ะวะอย่างเช่นมันฝรั่งเงี้ยแม่งมีหลายยี่ห้อเลยไอ้เหี้ยแม่งก็คือมันฝรั่งแต่แม่งก็เสือกแบบมีอะไรอร่อยไม่อร่อยกว่าด้วยนะแต่ว่าทีนี้ผมก็ชอบกินไก่มากไก่ทอดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่ามีความสงสัยว่าไก่ทอดขึ้นห้างเนี่ยยี่ห้อไหนแม่งอร่อยสุดวะพวกฟาสต์ฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยพวกฟาสต์ฟู้ดแล้วก็วันนี้ครับจะทำการแบบว่ารีวิวไก่ทอดขึ้นห้างครับไก่ทอดฟาสต์ฟู้ดที่อยู่ในห้างครับผมใช้หลักเกณฑ์ของห้างซีคอนสแควร์เป็นหลักครับผมมันก็จะมี McDonald's KFC Texas Chesterfield ครับ4ยี่ห้อนี้ที่คนไทยเราคุ้นเคยกันครับวันนี้ผมได้ไปซื้อมา4ยี่ห้อครับแล้วก็อยากจะใช้ลิ้นของตัวเองครับเป็นการกินแบบพร้อมกันทุกยี่ห้อครั้งแรกครับผมไม่มีใครบ้าวันเดียวกินแม่ง4ยี่ห้อหรอก <laughs> กูว่านะ <laughs> เอาละครับผมก็ไปทำการซื้อมา4ยี่ห้อครับทุกคนก็ช่วยกันตัดสินได้ครับคลิปนี้ว่าใครชอบอะไรนะอะไรอร่อยที่สุดครับเริ่มกันที่ยี่ห้อแรกครับผมผมอยากลองมากเลยเชสเตอร์กิล เชสเตอร์กิลครับผมเชสเตอร์กิลเชสเตอร์กิลเชสเตอร์กิลคือเชสเตอร์กิลเนี่ยเขาจะเด่นเรื่องไก่ย่างนะพี่เนาะ
เออ
แต่วันนี้ครับเชสเตอร์กิลก็มีไก่ทอดครับผมเหมือนแม่ทอดเลยอะ <laughs> เราจะลองกินครับไก่ทอดเชสเตอร์กิลครับ เอารสชาตินะผมว่า feel ดีว่ะ
ดีเหรอ
เอ้ยfeel ดีพี่ลองอ่ะ
เออนั้น
คือผมว่าสัมผัสแรกอะหนังมันสู้ KFC ไม่ได้แต่พอกัดเข้าไปในเนื้อมันมีความหมักเครื่องเทศนะพี่นะ หอมเครื่องเทศในบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยแม่งเจ๋งดีว่ะ เราจะไม่จิ้มน้ำจิ้มใดๆทั้งสิ้นนะครับผ่านไปครับกับยี่ห้อแรกยี่ห้อต่อไปครับผมก็เท็กซัสครับผมไก่ทอดเท็กซัสมันเป็นยี่ห้อใหม่สำหรับผมนะมาดูครับเท็กซัสครับ เชฟ มาดูครับไก่ทอดเท็กซัสครับ ทุกอย่างเราจะสั่งในสูตรดั้งเดิมของเขานะครับ ดูครับก็จะเป็นอย่างนี้หน้าตาของมัน ก็ไก่ทอดธรรมดานี่แหละนะ นี่ฮะเดี๋ยวเราจะกัดคำแรกกัน เฮ้ยเอาตรงไหมครับคุณผู้ชมเนื้อไก่สู้เชสเตอร์กิลไม่ได้ถ้าเป็นลิ้นผมนะถ้าเป็นลิ้นผมเองนะกินตอนเนี้ยนะตอนนี้อะ แต่หนังอะหนังจะอร่อยกว่าแต่เนื้อจืดอยากให้ตากล้องกิน หนังสู้ได้หนังอร่อยกว่าแต่เนื้อจืด นะหนังหอมมากอร่อยผมว่าหนังเนี่ยหนังสู้ KFC ได้เลยอะนะพี่เนาะ โหหนังอร่อยมากอะ แต่ผมบอกว่าเนื้อจืดนะพี่เนาะเนื้อจืดมากเลยใครที่ชอบรสจัดๆหน่อยแต่ผมว่าไม่น่าชอบตอนนี้เชสเตอร์กิวมาเนี่ยผมกลับกินเชสเตอร์กิวดี โอ้โหไอ้เหี้ยโคตรอร่อยอะเชสเตอร์กิวอร่อยกว่าอะในความคิดผมนะในความคิดผมเอาละครับผ่านมา2ยี่ห้อครับยี่ห้อที่แล้วก็เป็นเท็กซัสต่อไปครับแมคโดนัลล์บางคนอาจจะกินแค่แบบว่าก็ตังเฟรนช์ฟรายเลยพี่นะแต่วันนี้เราจะกินไก่ทอดของแมคโดนัลล์ครับผม แมคโดนัลล์ คอนเซปต์ของวันนี้คืออร่อยไปด้วยกันอมน้ำมันชิบหายเลย
โอ้ไว
วิ ดูครับใหญ่มากครับ ดูครับใหญ่เฮ้ยหูใหญ่มากเลยนะพี่เนาะเดี๋ยวดูสัมผัสแรกกันครับว่าเขาจะสู้2ยี่ห้อนี้ได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดี
เฮ้ย คือหนังอะหนังที่เขาทอดอะมันจะไปคนละทางกับเท็กซัสด้วยผมว่าหนังอะเขาไปทางเดียวกับไอ้นี่เชสเตอร์กิลแต่ว่าแม่งอร่อยกว่าแล้วก็ทั้งคู่เลยแม่งทำรสชาติคล้ายๆกันด้วยคล้ายๆเชสเตอร์กิลเว้ยพี่ ผมให้ความอร่อยของเชสเตอร์กิลกับแมคโดนัลล์เนี่ยคู่กันเลยคนละแบบอ่ะแล้วก็ลองกิน
เครื่อง
เนอะมีเครื่องผมว่าปรับให้เหมาะกับคนไทยเดียวเนาะอันนี้นะคือต่างประเทศเป็นไงไม่รู้อะ ดีว่ะ คือผมเคยกินนะทั้งหมดเลยแต่ว่าไม่เคยโฟกัสอย่างนี้เลยนะไม่เคยแบบมาโฟกัสว่าอะไรแม่งแบบอร่อยไม่อร่อยอะไรเงี้ยแต่ทีเนี้ย texture แม่งจะต่างกันเว้ย texture ของเท็กซัสอะเนื้อมันอะเนื้อทอดได้แบบอร่อยแต่แค่แม่งไม่มีรสแม่งไม่มีรสชาติไม่รู้เป็นส้นตีนอะไรผลสรุปว่าเหมือนแบบมันมีข้อดีต่างกันนะพี่นะมันแล้วแต่ใครชอบอะยี่ห้อสุดท้ายครับเจ้าพ่อของเมืองไทยครับผมเด็กทุกคนต้องกินทุกคนต้องรู้อยู่แล้ว KFC ครับผมเดี๋ยวเรามากินแบบเจาะลึกกันเจาะลึกกัน
ดูก่อนดูก่อน
ครับผมมีผู้พันคลิปโซอยู่ครับผม
ใช่เหรอ
ครับผมถ้าเป็นไก่ทอดทำเองผมจะทำเป็นท่านประยุทธ์ ท่านประยุทธ์อยู่นี้ ว่าเดี๋ยวมีรถตู้มารับหน้าบ้านเราไปเที่ยวหน่อยเราไปเที่ยวหน่อยเดี๋ยวเรามาดูครับว่าหน้าตาก็ผมบอกว่าคุ้นเคยกันดีครับเรากัดคำแรกกันเลยดีกว่าอย่าให้รอช้าดูครับ ดู โอเคครับผมเดี๋ยวลองกัดกันดูคำแรก ไอ้ที่มัน the best จริงเหรอพี่ความรู้สึกผมอะ
ยืนหยัดเนี่ย
เนี่ย ผมว่านะ KFC อะแม่งคือลูกผสมของอะไรวะความอร่อยเนื้อแม่งอร่อยไปทางเท็กซัสเว้ยแต่ว่าหนังแม่งเสือกเป็นเฉพาะทางที่แบบของ KFC อะนะ
อ่ามีเอกลักษณ์มีเอกลักษณ์
เออ ใช่
เอกลักษณ์ส่วนตัว
คือผมจะบอกว่าสัมผัสอะเวลากินเข้าไปเนื้อมันอะเนื้อมันจะเหมือนของเท็กซัสเลยแต่ว่ารสชาติอะครับมันจะเหมือน2ยี่ห้อนี้รวมกันอร่อยแล้วก็มาอยู่ในตัวไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยแม่งเจ๋งมากอะกูถึงว่าทำไมมันเป็น the best ในประเทศไทยคือมันถูกปากจริงว่ะ เออ อือหือ อืม อืม อืมอืมกินไม่ได้ป่ะเจอ KFC ที่อร่อยจริงเรากินแบบโดยไม่ใช้น้ำจิ้มมันอร่อยจริง พอก่อนโอ้โหแม่งอยู่ไม่อยู่อ่ะ มือเลอะหมดเลยอยู่ไม่อยู่จริงครับคือผมอยากจะบอกว่าการรีวิวอันเนี้ยมันไม่ได้บอกว่าอะไรอร่อยไม่อร่อยนะแต่แค่บอกว่าเหมือนลิ้นผมเป็นตัวแทนสักหนึ่งคนแล้วกันของไก่ทอดฟาสต์ฟู้ดทั้งหมดอะไรเงี้ยคือของเท็กซัสเนื้อสัมผัสอร่อยมากๆอร่อยมากๆแต่ว่าแบบถ้าคนชอบรสจัดเนี่ยผมว่าแม่งจืดไปนิดนึงเอาตรงๆนะแล้วก็ยี่ห้อต่อมาครับ Cheddar Grill Cheddar Grill Cheddar Grill เนี่ยถ้ามีดีอะไรไหมเกือบแล้วนะเกือบจะไหม้แล้วนะแต่ว่าทีเนี้ยกัดไปอะเนื้อไก่เครื่องเทศอะไรแม่งอร่อยโอ้โหถ้าย่างแบบแม่งอร่อยมากเลยอะพอดีเป๊ะเลยอะแล้วก็แมคโดนัลล์ครับแมคโดนัลล์คือเหมือนเป็นเหมือน Cheddar Grill อัปเกรดอะ นะ แมคโดนัลล์มันเป็นเหมือน Cheddar Grill อัปเกรดอะแม่งคล้ายๆกันเลยเว้ยอร่อย KFC เนี่ยโอ้โหแม่งแบบ KFC เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเรากินแต่เด็กๆไงแม่งก็ถูกปากอะไรอย่างเงี้ยมันคุ้นเคยครับผมก็ถือว่าเป็นแบบว่าการรีวิว 4 ยี่ห้อของไก่ทอดขึ้นห้างครับผมอย่าลืมนะครับมันขึ้นอยู่รสนิยมของแต่ละคนว่าชอบอะไรชอบอะไรไม่ชอบอะไรถ้าใครชอบอะไรก็ลองเม้นต์มาบอกกันแท็กเพื่อนไปนะให้พาผัวพาเมียไปกินหน่อยก็ว่ากันไปนะครับผมวันนี้ก็จบการรีวิวไก่ทอดฟาสต์ฟู้ดขึ้นห้าง4ยี่ห้อของเรานะครับผมไปเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะทำอะไรให้ดูต่อไปว่ากันใหม่ครับผม